สวัสดีครับพี่น้อง จะไปบ้านๆ พากินพาเที่ยว พาพี่น้องมาเบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งยาดีค่ะพี่น้อง เบิ่งยาดี ยาดี ยาอันนี้เป็นยากันขี้เข็บตอดแมงงอดตอดค่ะพี่น้อง เมื่อคืนนี้ยายอันหนึ่งถืกแมงงอดตอด มันแพ้ไหมครับ มันไข้จนขี้ตะแลเหลี่ยมแขนจนได้พายเอา มาหาหมอเมื่อเช้านี้ เมื่อคืนนี้บ่ได้หาหมอ เพราะว่าหมอบ่มีอยู่อนามัยบ้านนอกนะครับ มานั่งถ่าหาหมออยู่บ้านที่ว่ามียานี่ล่ะ หน้าอนามัย เพิ่นแล้วเอานี่มาตำใส่ให้ ที่เพิ่นปวดมาทั้งคืนทั้งวัน ปวดเอาเบิดคืน เอาตัวนี้ไปอุด ประมาณ 5 นาทีค่ะ มิด หายเจ็บหายปวดเลยพี่น้อง ยาดีแฮงอีหลี ถ้าผู้ใดบ่เคยเห็นก็ ค่ะ เคยเห็นก็ขอเพิ่นซื้อเพิ่นไปปลูกไว้ที่บ้านเด้อค่ะ ป้องกันแมงงอดตอด ขี้เข็บตอด สิดีอีหลีค่ะพี่น้อง ดีแฮง บ่ต้องไปหาหมอยากเลย เอายานี่อุด มิดเลย บ่พอ 5 นาทีค่ะ ยิ้มได้หัวเราะได้เลย แต่ว่าแขนยังไข้อยู่ แต่ว่าหายปวด ดีอีหลีค่ะพี่น้อง อย่าลืมเด้อ เก็บไว้ในบ้าน ปลูกไว้บ้านไผบ้านมัน เอาหัก เพิ่นสิหัก เพิ่นหักให้ค่ะ ยายแดงก็เลยสิเอาไปปลูกไว้บ้าน ไว้ถ้ากัน เวลาถืกผู้ใดถืกขี้เข็บตอดแมงงอดตอด เอาอันนี้ไปเสียบไว้ลงดินค่ะ ก็สิปลูกได้เลย ก็สิติดเลย เพิ่นหักให้ ก็สิไปปลูกไว้ที่บ้านค่ะ ค่ะพี่น้อง ก็สิพาพี่น้องเที่ยวเบิ่ง ไปเบิ่ง ไปอยู่ชมสวนค่ะ ชมสวนทุเรียนของคุณยาย ชมสวนทุเรียนของคุณยาย เบิ่งพี่น้อง ก็สิมี เบิ่ง สิพาเบิ่งต้นอันนี้ มันเป็นต้นอันชูรสค่ะ เบิ่งกล้องยายแดงกับเบิ่งว่านี่บ่ได้ อันนี้มันสิเป็นต้นชูรส เห็นบ่คะ ใบชูรส ใส่อิหยังกะสินัวกะสิแซ่บเนี่ยค่ะ เบิ่งต้นของเพิ่น ต้นชูรส เห็นบ่ ต้นชูรส เอาไปใส่ต้มเนื้อ ต้มไก่ ต้มยำอิหยังก็เอาใบชูรสอ่อนๆ เอายอดอ่อนๆของเพิ่นไปใส่ มันก็สินัวค่ะพี่น้อง มาเบิ่งทางนี้ สิพาเบิ่งต้นทุเรียน ต้นทุเรียนที่ว่าทุเรียน 3 ปี เอ้ย 2 ปี 3 เดือน นี่คือทุเรียน 2 ปี 3 เดือนค่ะ สิบ่ทันได้ออกผลพี่น้อง ก็สิออกผลตอนที่ว่า 5 ปีแล้วออกผล แต่ว่าลูกเพิ่นก็สิร่วงค่ะ ลูกเพิ่นก็สิร่วงพี่น้อง ยายแดงก็เลยเข้ามาชม แล้วเบิ่งต้นนี้แฮงงามแฮง นี่ 2 ปี 3 เดือนก็สิสวยงามแฮงค่ะ 2 ปี 3 เดือน ดินเพิ่นดีพี่น้อง ดินเพิ่นดีแฮง ดินเพิ่นดีหลาย เพราะว่า เพิ่นเป็นดินแดงไหมคะ เป็นดิน เขาเอิ้นว่าดินดง ดินดงปลูกหยังก็สิงามแฮง ก็สิเป็นแบบว่า อุดมสมบูรณ์ ปลูกหยังก็งาม ปลูกกล้วยก็งาม ปลูกทุเรียนก็งาม ปลูกหยังก็ได้กินผล สิพาพี่น้องไปเบิ่งผักอีแงะ ของคนทางพี้ ช่องเขตจังหวัดเลย ก็สิมียอดผักอีแงะ ใส่แกงหน่อไม้ ผักอีแงะของเพิ่นมันสิเป็นแบบว่า มันคล้ายๆกับหอมป้อมบ้านเฮาไหมคะ คล้ายกับหอมป้อมบ้านเฮาเลย พาพี่น้องไปเบิ่งผักคุณแงะ ผักคุณแงะเนาะค่ะเนาะ แต่ยายเดือนกดอีหยังดอก กดบ่ได้ ไปดูผักคุณแงะ เท่าไหร่ล่ะ เบิ่งบักหุ่งคุณยาย อ้าย เบิ่งบักหุ่งต้นนี้ของคุณยาย ดกมากเลยค่ะ ดกแฮงแฮง เบิ่งทุเรียน ทุเรียน 2 ปี 3 เดือนค่ะ อันนี้ก็สิเป็นต้นดอกกระเจี๊ยบ ต้นส้มป่อยบ่เพิ่นเอิ้น ใบส้มป่อย ต้นกระเจี๊ยบ ใส่ละ เห็นผักอีแงะอยู่ไสน้อ เมื่อวานนี้ อ๋อ เห็นแล้ว เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว เข้าชมยอดผักอีแงะ เห็นปะคะ นี่คือต้นผักอีแงะ ต้นผักอีแงะของคุณยาย สวยๆเลยพี่น้อง นี่คือสิเอาไปใส่แกงหน่อไม้ก็สิหอม ใส่หยังก็หอม ผักอีแงะบ่แม่นผักหอมป้อม บ่แม่นหอมผักชีบ้านเฮาเด้ ต้นผักอีแงะ จะเดินดมดู มันบ่หอมคือหอมป้อม อันนี้ผักอีตู่ค่ะ อันนี้คือสิเป็นผักอีตู่ อันนี้คือยอดผักอีแงะ ผักอีแงะแกงใส่หน่อไม้ของเพิ่นคนเหนือค่ะ เพิ่นจะกินแบบนี้ มาชมทางนี้ พาดูสวนพริกของคุณยาย สวนพริกของคุณยายสวยมาก พริกเพิ่น นี่นะคะ พริกอันนี้ก็สิเผ็ดเด้ แกงอีหยังก็เผ็ด แกงใส่หน่อไม้ ลูกโดดแซ่บๆ เบิ่งพริกดกคักดกแน่พี่น้อง ดกหลาย อันนี้ใบตะเภาค่ะ ใบตะเภาสวยๆ ใบตะเภา ขี้ตะเภาตามตลาดพี่น้อง งามแฮง โอ้ย ดูทุเรียน ทุเรียน 2 ปี 3 เดือน สิงามขนาดใดพี่น้องเห็นบ่ 2 ปี 3 เดือน งามคัก อวบอันคัก เป็นตาอ่อนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาอ่อนซ้อนแฮง ดินเพิ่นงาม สวยงามค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดู ไปชมสวนของคุณยาย สวนพริก อย่างสวยงาม เห็นบ่คะ วิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง บักพริก โอ้ย บักพริกลูกนี้ ดูลูกพริกของเขา อ้วนๆ แอบอัน ดูต้นนี้ค่ะ ดูต้นนี้ โอ้ย แกงใส่หน่อไม้ตำบักหุ่งแซ่บค่ะ แซ่บแฮง พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ เผ็ดๆ รัวๆ นี่คือบักพริกก้นสั้นค่ะ ก้นสั้นของแท้ เผ็ดๆ รัวๆ เลยพี่น้อง มีแต่แนวกินเป็นตาแซ่บค่ะพี่น้อง เอาสิไปถ่ายเบิ่งกล้วยทางพี้ มื้อนั้นถ่ายกล้วยทางพี้ บ่ทันได้ถ่ายเบิด เบิ่งเคียกล้วยเคียนี่ ลูกมันยาวยาว ยาวๆ สุดๆ เลยค่ะ เบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง ใหญ่กว่าหน้ายายเดือนอีก ยาวกว่าหน้ายายเดือนอีก โอ้ย ค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังแรงใจให้ช่องแบบบ้านๆ พากินพาเที่ยว ขอให้พี่น้องเฮงๆ สุขุสุขคนนะจ้า ขอบคุณค่ะพี่น้อง